สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad ค่ะ รายการที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่สนใจจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงสนทนาในรายการสัปดาห์นี้เราจะไปคุยกันเรื่องประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการไปศึกษาต่อต่างประเทศของน้องๆค่ะ
และช่วงที่สามนะครับเราไปพูดคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับเขาเคยไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนช่วงสุดท้ายนะครับเราจะไปอัปเดตข่าวๆเกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศที่เกิดขึ้นในบ้านเราครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะแล้วอย่างที่เกริ่นไว้ในตอนแรกนะคะ วันนี้เราจะไปคุยกันเรื่องของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ ที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องของการไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แขกรับเชิญท่านแรกคือคุณยุพเรศ เอกธุระประคัน และแขกรับเชิญท่านที่สองนะคะ คือคุณปฏิภาณวงชารีค่ะ ทั้งสองท่านเนี่ยมาจากบริษัท Mainichi Academic Group ซึ่งเป็นศูนย์แนะแนวในการศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ขอเรียนถามคำถามแรกเลยค่ะ จากประสบการณ์ตรงของคุณขออนุญาตเรียกคุณเกิลแล้วกันนะคะจะได้เป็นกันเองหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อย่างคุณเกิลประสบการณ์ตรงเนี่ยจริงๆคิดว่าประโยชน์ของการที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคืออะไรคะ
คือจริงๆในประเทศไทยเราต้องยอมรับว่ามีการลงทุนเกี่ยวกับเอ่อบริษัทญี่ปุ่นหรือองค์กรญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาลงทุนกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่เรารู้คือญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็พูดแต่ภาษาของเขาใช่ไหมคะไม่ค่อยจะพูดภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่จริงๆอันนี้ก็เป็นจุดมันเป็นจุดอ่อนก็จริงแต่มันเป็นจุดแข็งสำหรับเรา
ค่ะ ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่รู้ในเรื่องของภาษาเนี่ยอังกฤษเนี่ยเราต้องได้แน่นอน แต่ภาษาตอนนี้ต้องเป็นภาษาที่สามละ
ได้ ใช่
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทางเลือกหน้าที่จะดีมากๆสำหรับในปัจจุบัน เพราะว่า
ค่ะ
คนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยยังคงน้อยมากๆ แต่ความต้องการเยอะมาก
อืม
นักท่องเที่ยวที่มาลงเรียกได้ว่ามาเที่ยวในเมืองไทยเราเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในสามของนักท่องเที่ยวที่เยอะที่สุดก็ยังเป็นชาวญี่ปุ่น
ใช่เออ
เรามีอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นและยังต้องการคนที่พูดญี่ปุ่นอีกเยอะ
อืมใช่
ค่ะก็คิดว่าสำหรับคนที่เป็นในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเองแล้ว น่าจะมีโอกาสในเรื่องของงาน ในเรื่องของการลงทุนและการทำอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นได้มากๆนะคะ
ค่ะ
ครับและที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะฮะวิชาที่น่าสนใจไปเรียนเนี่ยมีมีวิชาอะไรบ้างครับ
ครับเอ่ออย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีวิทยาการและก็ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นผู้นำในในในแถบเอเชียของเรานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงของวิทยาศาสตร์ก็ตามนะครับในเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์ก็ตามก็ถือว่าเป็นสาขาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงเอ่อสาขาวิชาชีพเฉพาะทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอร์สการเรียนภาษาเชิงธุรกิจต่างๆนะครับหรือการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของเบเกอรี่หรือว่าเรียนการทำอาหารนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากหรือ
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดใครเอ่อต้องการที่จะไปเรียนภาษาอย่างเดียว take course อย่างเดียวก็สามารถที่จะไปเรียนภาษาในหลักสูตรของระยะสั้นหรือระยะยาวได้นะครับ
อื ครับผม
แล้วถ้ามองว่า Mainichi Academic Group เนี่ยในรูปแบบของการเป็นศูนย์แนะแนวในการศึกษาต่อต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะจริงๆแล้วทำอะไรให้น้องๆบ้างคะ
ค่ะ ยิค่ะ จริงๆ อยากจะบอกว่าเราทำให้เรื่องหลายคนอยากจะไปเรียนญี่ปุ่น แต่รู้สึกโอ้โหญี่ปุ่นไปเรียนเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรกัน
ค่ะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช่ใช่
ไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะมันมันดูไกลตัวพอสมควร
ใช
แต่จริงๆง่ายมากๆเลยคือเราทำในส่วนของเป็นเหมือน
่
Japan One Stop Service
ค่ะ
คิดถึงญี่ปุ่นอะไรขอให้นึกถึงเรา เพราะว่า
เดินมาเลยอืม
ตั้งแต่แรกเลยคือตั้งแต่คุณแค่มีความอยากก่อน เอาความอยากมา
ค่ะ
อยากปั๊บอยากจะเลือกเรียนแนวไหนภาษา อยากจะไปเมืองไหนอะไรยังไง
ค่ะ
เรามา wrap up ให้
ค่ะ
พูดถึงความแตกต่างของแต่ละเมืองให้ หลังจากนั้นเองก็แน่นอนเรื่องของ
อืม
document
ค่ะ
เตรียมอะไรอย่างที่เมื่อสักครู่คุณกราฟบอกว่ามีจะไประยะสั้นก็ได้ระยะยาวก็ได้ คือระยะสั้นหมายถึงเวลาคนจะไปกันแบบเดือน
ค่ะ
สอง เดือน สาม เดือนก็สามารถใช่
เรียนภาษาอย่างเดียวอืม
อืมครับ
ไปดูก่อนว่าเราชอบไม่ชอบ
อือฮึ
ถ้าชอบอาจจะไปเรียนแบบระยะยาวก็คือเป็นแบบ
ค่ะ
หนึ่ง ปี สอง ปี ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องเอกสารให้หลังจากนั้นแล้วก็คือโอเค
ค่ะ
นอกจากดูแลเอกสารส่งไปทางโรงเรียนคอยประสานงานคอยแจ้งผลอะไรต่างๆปั๊บก่อนเดินทาง
ค่ะ อืมอืม
เราก็จะทำเรื่องการจองเรื่องที่พักเรื่อง pick up service แล้วก็แน่นอนก็คือทำ
ค่ะ
orientation ให้
ค่ะ
ไปที่นั่นเปิดแบงก์ยังไงซื้อโทรศัพท์ยังไงจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเราก็มารวบรวมทำเป็นคู่มือให้ด้วย
อืม ค่ะ
คู่มือแนะแนวศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นคือรับในการใช้ชีวิตที่นู่น
ค่ะ
ก็อันนี้เราก็ทำแจกฟรีให้กับน้องๆ
หมายถึงเมื่อไปถึงแล้ว
ก่อนเดินทางเราให้คู่มือไปเลย
ก็มี อ่า
คือไม่รู้จะเริ่มยังไงเปิดคู่มือนี้น้องเอาตัวรอดแน่นอน
อ่านไปก่อนอืม อืม
นะคะ ก็เรียกได้ว่าตรงนี้เราก็ทำให้ แล้วก็จนกระทั่งเวลาอยู่ที่นู่น เกิดคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
อยากจะติดต่อน้อง อยากจะทำเรียกได้ว่าจะไม่รู้จะประสานงานยังไง คือเราทำให้จนจนครบทั้งหมด
ค่ะ
โดยที่น้องๆเองก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คือจะสมัครตรงไปทางเรียนหรือมาสมัครกับเรา
ค่ะ
เราก็ทำให้เหมือนกันเป๊ะเราไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเพราะเราเป็นตัวแทนจากทางญี่ปุ่นโดยตรงนะคะ
อืม ค่ะก็เรียกว่าเดินเข้ามาด้วยความอยาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากไปญี่ปุ่นไปไม่ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่เริ่มต้นอยากไปปุ๊บเข้ามาคุยก่อน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เข้ามาคุยกันอาจจะมองจากหลายๆอย่างประกอบกันแล้ว
ใช่
มาตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนทำตั้งแต่อยากไปไปจนถึงไปถึงนู่นจนถึงมีที่เรียน
เอาความอยากให้เกิดให้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเรียกว่าไปอยู่ที่นู่นแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้อื
สามารถติดต่อผ่านเราได้ เพราะจริงๆเกณก็จะไปเยี่ยมน้องๆทุกปีอยู่แล้ว
ม ไปบ้างอะฮะ
แต่ละเมืองแต่ละเมืองก็คือคนไหนที่เขาอยากจะบางทีไปอยู่ที่นู่นเราก็อยากเช็คว่าเออน้องไปแล้วแล้วสบายหรือเปล่า
อยู่โอเคไหม happy ไหมอื
ใช่บางทีบางคนไปเรียนภาษาก่อนเรียนเสร็จแล้วเอ๊ะพี่จะไปเรียนต่อ
มๆๆ อา
ในเชิงไหนดีอยากเข้าเรียนในระดับสูงขึ้นจะเริ่มยังไงแล้วก็คือไม่ได้แบบไปแล้วก็ไซโยนาระกันนะคือไปแล้วก็ดูแลอีเมลคุยกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ อืม อืมๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ แล้วน้องที่เขาอยากไปเรียนจริง ๆ เริ่มต้นยังไงครับ แล้ว แล้วมีวิธีการเตรียมตัวยังไงครับ?
เอ่ออย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชนชาติที่ชอบทำอะไรล่วงหน้าชอบ plan ล่วงหน้าแต่ว่าเราขอแบ่งในเรื่องของการเตรียมตัวไปเรียนศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นสอง part ด้วยกันก็คือระยะสั้นแล้วก็ระยะระยะยาวนะฮะ
ครับ
อย่างระยะสั้นนี่คิดคิดง่ายๆเลยคุณสามารถเดินทางล่วงหน้า ทำการสมัครก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะไปเนี่ยแค่ หนึ่ง เดือน
อา แล้วเดินทางได้
เอกสารทุกอย่างใช่ครับเหมือนเหมือนการทำวีซ่าของ
อืม
tourist visa เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเอ่อเตรียมเรียนต่อระยะสั้นเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
plan เกี่ยวเรื่องของสถาบันที่จะไปนะครับ
ค่ะ
หอพักที่จะเราไปพักจะเป็นยังไงหรือจะเลือกไปเรียนแบบเรียนไปด้วยแล้วก็พักแบบโฮมสเตย์เพื่อจะเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นไปด้วย
อา อะฮะๆ
ส่วนในเรื่องของการเรียนต่อระยะยาวตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปีเนี่ยเราจะต้อง plan กันนานนิดนึงอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดตั้งใจจะไปเรียนเอ่อระยะยาวเนี่ยก็คือช่วงที่เปิดรับสมัครก็คือเดือนเมษายนแล้วก็เดือนตุลาคม
คำว่าเรียนระยะยาว หมายถึงเรียนเป็นหลักสูตรเป็น
หกเดือนถึงสองปีใช่ครับ
ถ้าภาษาหรือ หรือเป็นหลักสูตรปริญญาก็ตาม นี่จะเป็นหลักสูตรระยะยาวถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับ โดยโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดใครต้องการที่จะไป
ค่ะ
take course หรือว่าเรียนภาษาให้ได้เอ่ออย่างคล่องหรือว่าอย่างมีความรู้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะเรียนต่อระดับสูงขึ้นอย่างเช่นปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยจะต้องมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ระดับ
ค่ะ ค่ะ
สอง หรือระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่า
สองหรือหนึ่ง
ครับ
เจ แอล พี ที
ครับ
แล้วโดยทั่วไปเด็กไทยใช้เวลาขนาดไหนคะ
ใช่ครับถูกต้อง ก็โดยส่วนใหญ่แล้วประมาณ
ให้ถึงสองถึงหนึ่ง
หนึ่ง ปีนะครับหนึ่งปีหนึ่ง
โอ้โฮ
ปีครึ่งนะครับ
หนึ่งปีอย่างต่ำใช่ไหม
ครับ
เรียกว่าอย่างงี้ได้ไหมคะ?
ก็โดย standard ทั่วไปประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ
อา
ถ้าเกิดคนไหนที่ขยันจริงๆ ตั้งใจจริงๆ ก็สักประมาณ หก เดือนก็เริ่มเริ่มเก่งเริ่มคล่องแล้วครับหนึ่งปีนี้คือสามารถสอบระดับ
อา
ครับ
หนึ่งได้แล้วนะครับ แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดใครตั้งใจจะเรียนเมษายนปีหน้านะครับ
ค่ะ
ปีนี้เดือนตุลาคมต้องเริ่มเตรียมตัวทำการสมัครเริ่มติดต่อโรงเรียนยื่น
อา ประมาณ หกเดือน
หกเดือนล่วง
เอกสารถูก
ล่วงหน้า
หน้า
ต้องครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการที่จะไปเรียนต่อภาคตุลาของปีนี้
ค่ะ
นะครับ ก็จะต้องทำการสมัครตั้งแต่เมษาของปีนี้นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นในเรื่องของขั้นตอนการสมัครตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการวางแผนเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะหลุดหรือว่า weak ในในเรื่องของ period ในเรื่องของการรับสมัครตรงนี้นะครับ
ซึ่งจริง ๆ เนี่ยหมายถึงว่า น้องเขาจะไปเรียนเมื่อไหร่เนี่ย เขาต้องสมัครล่วงหน้า หก เดือน นี่คือเรียกว่าอย่างต่ำ
ถูกต้องครับ
ถ้าสมมุติน้องเขาเพิ่งมาคิดอีก สาม เดือนจะเปิดเทอมเนี่ย พูดตามตรงไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ต้องเลื่อนไปอีกเทอมหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน้อง ๆ ก็คงต้อง ต้องคิดล่วงหน้า วางแผนล่วงหน้ากันนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้รวมถึงเรื่องของการไปเรียนภาษาด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับ
คือเป็นปริญญาหรือภาษาก็ต้องประมาณ อ่า ตีเวลาล่วงหน้าไว้ หกเดือน
คือยังไงจะไปเรียนปริญญาตรีที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยังไงต้องเป็นภาษาก่อนอันนี้
ใช่
อา
คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องต้องวางแผนพอสมควรควรจะไปเรียนตรีโทหรือเอกต้องผ่านด่านการเรียนภาษาก่อน
ค่ะ ปีหนึ่ง
นั้นใช่
อืมครับ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนเนาะ ถ้า
ถูก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้จะ
ต้องครับ
จะไปฟัง ข ขยันแค่ไหนก็ฟังไม่รู้เรื่องถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่า หนึ่ง ปีต้องยอมเสียเวลาตรงนี้ก่อน
ใช่
เพื่อที่ว่าเราเข้าไปในชั้นเรียนแล้วเราจะสามารถพูดคุยได้
ค่ะ
แล้วช่วงนี้กิ กิ อืม Mainichi มีทำกิจกรรมอะไรไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อต่างประเทศ?
ค่ะจริงๆก็มีอยู่หลายอย่างเราจะมีกิจกรรมทั้งใหญ่และย่อยนะคะก็พอดีเลยวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ค่ะยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะที่โรงแรมดุสิตธานีเราก็จะมีในส่วนของงานแนะแนวศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่น
สิงหา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีตัวแทนจากทุกสถาบันทั่วภูมิภาคญี่ปุ่นบินตรงมาให้ข้อมูลแล้วก็ในบูธเราก็จะมีล่ามแล้วจะคือเรียกได้ว่าใครมีคำถามอยากจะถามอยากจะเห็นชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเข้างานนี้เนี่ยน้องๆจะได้คุยตรงกับทางใช่ได้คำตอบรวมถึง
ค่ะ ค่ะ อา ได้คำตอบที่อืม
มีบูธของศิษย์เก่าญี่ปุ่น
อา
ที่จะมาคือมาบอกเล่าให้ฟังว่าเออพี่ๆ
ในมุมมองของเด็ก
ใช่แล้วก็ไปเรียนสาขาอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ให้ข้อมูลในมุมมองของเด็ก อ๋อ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครเองก็ยังไม่ได้วางแผนหรือว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะไปรับฟังสัมมนาก่อนก็ได้ ซึ่งเราก็จะมีสัมมนาในหัวข้อต่างๆ
ค่ะ
การเตรียมตัวเรียนต่อประเทศญี่ปุ่นการวางแผน
ค่ะ
หรือวิชาอะไรที่น่าเรียนสาขาอะไรที่น่าเรียนอะไรแบบนี้เป็นต้น
ค่ะ ที่โรงแรมดุสิต
ค่ะ
วันเสาร์ที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กับวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสองช่วงเวลาทั้งวันไหมคะ?
ยี่สิบสอง ตั้งแต่ตอนสิบโมงเช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
อืม คือจริง ๆ น้องไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะในการเข้า
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ก็เดินเข้าไปอยากจะคุยตรงไหนก็คุยได้เลย
ใช่ค่ะ
มี ไม่ต้องกลัว มีล่ามอยู่ทุกบูท
ใช่ค่ะรวมถึงจริงๆในช่วงนี้เรามีมีการเปิด
อ๋อ
Mainichi เองเปิดทุนให้กับน้องๆเขียนเรียงความภาษาไทย
ค่ะ อ๋อ
ให้ไปเรียนฟรีที่ประเทศญี่ปุ่นหนึ่งปีด้วย
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะคะก็แล้วยังมีทุนระยะสั้นดูเยอะมากตลอดทั้งปีพลาดงานนี้จริงๆไม่อยากให้พลาดเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สองครั้งก็คือเดือนสิงหากับเดือนกุมภาพันธ์
อื ม ๆ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เกิดบางท่านอาจจะมาไม่ได้ก็สามารถไปดูติดตามในเว็บไซต์ได้
ได้ค่ะ
นะคะใน ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท สตัดดี้ ขีด อิน ขีด เจแปน ดอท คอม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของสัมมนาย่อยเราก็จะจัดอยู่เสมอ
เรื่อย ๆ ก็ต้องติดตามข่าวจากเว็บไซต์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็อย่าลืมไปงานนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และช่วงหน้านะครับเราจะไปคุยกับน้องที่เคยศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นกันครับ